ล็กน้อยแล้วก็เป็นการ
ที่โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการประชุมชี้แจงการดำเนินงานโครงการการพัฒนาต่อยอดเพื่อขยายผลรูปแบบระบบสุขภาพชุมชนสู่ระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อสำหรับผู้สูงอายุเชิงบูรณาการของเขตสุขภาพที่ 10 ระยะที่ 2โดยมีนายสมเพชรสร้อยสะคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายธีรพงษ์แก้วพมรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ 10 เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ การประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงความสำคัญรายละเอียดและขั้นตอนการดำเนินงานอีกทั้งชี้แจงเป้าหมายหรือความคาดหวังที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการและเป็นการประชุมเพื่อร่วมแสดงถึงเจตนารมณ์ความร่วมมือของภาคีเครือข่ายในการดำเนินโครงการเพื่อให้ผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในเขตสุขภาพที่ 10 มีสุขภาพที่ดีตามสโลแกนที่ว่าผู้สูงอายุรู้เท่าทันไม่เจ็บไม่ไข้เป็นแล้วเข้าถึงวัยปลอดภัยไร้แทรกซ้อนซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องด้านผู้สูงอายุทั้งทางด้านการส่งเสริมป้องกันด้านการดูแลรักษาและด้านการติดตามสุขภาวะผู้สูงอายุในชุมชนทั้ง 5 จังหวัดซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหารจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอและผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปและโรงพยาบาลชุมชนรวมทั้งผู้รับผิดชอบงานผู้สูงอายุในระดับจังหวัดและอำเภอนำร่องทั้ง 33 อำเภอจำนวน 100 คน
ซักซ้อมแบบ case demonstration อะไรต่างๆเขาต้องมารับรู้กับเราด้วยต้องให้ความสำคัญกับเราด้วย ถ้า